ปรารถนาเอานะครับ เพราะว่าหลวงพ่อสมใจนึกนะครับ ชื่อว่าสมใจนึกหลวงพ่อนะ ก็จะมีนางไม้ธรณีนะครับ แล้วก็มีฟางนะครับ ที่ปากพร้อมเด้อ โมทนาสาธุการนำ ขอพรได้อยู่หั่นนะครับ แต่พระนั่งปางสมาธิ ฟ้อนมื้อละสามคนสี่คน ฟ้อนก็ไปก็มายังฟ้อนมื้อละ 8 ชั่วโมง ฟ้อนให้ได้หลายคนได้ดูเอา เอาเฮาฟ้อนกราบนมัสการเนาะ ผู้ใดเข้าไปก็หยอดเงินพร้อมแล้ว สมรศรีเล่าเขามาก เอาเขาที่หนึ่ง เขาที่สองค่อยๆ กินดิ กินได้
บ้านเจ้าเบี้ยหยัง ปลูกไว้หลังบ้านงามๆ สองต้น แต่ว่าหั้นได้เป็นดอกแค่งามเลย เดี๋ยวจะไม่แบบผักสลัดสิ
เออ สีม่วงมันมีไหม สีนี่
โอ้ เป็นสันติเบี้ยผักสลัด
ถามได้เด้อค่ะ หาได้ค่ะ
ยังพออีตู้จ้ะนั่น
10 บาทคือกันนั่งตู้ค่ะ
ขายดีมีคุณภาพ ขายกันในราคาถูกๆ ทุกอย่าง 10 บาท 10 บาทเท่านั้นครับ
จ้า มันยังพอ ปลูกข้าวเดียวก็ได้กิน ปลูก 20 มื้อก็ได้กินแล้วนี่ มันปลูกไว้ได้เดือนหนึ่งแล้วนี่
ซุมื้อนี่สำบาย มาเอาอยู่นี่คราวเดียวก็ได้กิน เนี่ยไปบ่ลงก็ได้กิน มาหาแต่ไปเป็นกายยาก
2 บาทเด้อ 10
ไม้แขวนเสื้อมัดละ 10 บาท หลากสีหลายแบบ เลือกดูกันตามสบาย
เขามีเอาโลด เอาไว้ เอาไว้ใต้โต๊ะนั่นล่ะว่าซั่นเนาะ ลูกชายเราก็อยู่หั่นน่ะ เขาไปเอาโลด
กวนหญ้าหวายติยายเดี๋ยวนี้
โอ้ย กูกวนปุ๋ยอยู่นี่หน่อยนี่
มีปูอยู่ติ
มีตัว
ไหนเดี๋ยวนี้
เห็นไหม
เพราะว่ามันเจ้ากวนหญ้าหวายไหม
อันกวนกูกับกวนมันว่ามันกวนบ่ถึง มันมากวนให้
คือบ่กวนเอง
มันกวนเองก็ได้อีพี่สู
เอ้ย
กวนอยู่นี่
แต่เบิ่งกันหน่อยว่ามันกวนหญ้าหวายขึ้นแต่ซั่นดอก
คือเลิกแต่นะ โอ้ย บ่กวนแม่นล่ะเป็นตะเลิก
เป็นแต่มันดีแต่อีปูพุ่นน่ะ
เออ คนบ้านตกใจมันก็ดี บางหันมันกวนให้แต่ละปนอยู่ดิ บางดินบ่ทันแก่น
อยู่อันเทิงๆ เนี่ยว่ามันมีอีปูเนาะ
เฮ้ย หลาย อันพ่อใหญ่เอาอันนี้ไถบัดนี้มันยังฮู้ซากลากอยู่ มันกลน กลนได้มื้อละ 10 ตัว มื้อละป่น มื้อละแจ่วของมันอยู่ เปิดอยู่นี่กูถือมากูก็เลยกดน้ำ กูมันดินแก่นแล้ว เดี๋ยวนี้ กินก็เปิดแล้วล่ะ ดองไปดองมาก็ใส่